สวัสดีครับก็พบกับเซลล์ปาวานนะครับในวันนี้ปาวานก็อยากจะมารีวิวรถหนึ่งรุ่นนะครับที่อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม หลังปาวานนี่เองนะครับผมคือรุ่นเนี้ยครับผมจะรีวิวทั้งหมด2คันนะซื้อ2คันนี้นะครับผมตกแต่งพื้นฐานสไตล์เดียวกันนะครับแต่ว่าเราจะมีการใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับที่มันต่างกันอยู่บ้างนะครับผมก็คือรุ่นตอนเดียว 4x4 4 wheel นะครับผมแล้วก็มีการอัปเกรดนะครับผมหน้าตาให้เป็นเหมือน GR Sport นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสวยขายดีเป็นตัวที่นิยมของเราคือเป็นตัวที่ติด top list ตอนนี้ครับผมก็คือลูกค้าให้ความสนใจมากจองเยอะมากแล้วก็หารถส่งมอบกันเลยทีเดียวนะครับผมและคราวนี้วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับในส่วนของรายละเอียดการตกแต่งนะครับ2แบบในสไตล์เดียวแต่มี2แบบนะครับผมเอาไปดูกันว่า ผมจะรีวิวตรงไหนเดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิวจากคันที่ยังไม่ติดคอกก่อนละกันนะครับเป็นคันนี้นะครับผมเอ้ยคันนี้สิเนาะคันนี้ยังไม่ติดคอกนะครับผมไปเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องแล้วเราไปรีวิวกันเลยครับ กลับกล้องแล้วนะครับวันนี้ เราเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับคันนี้นะครับผมขออนุญาตพูดเรื่องรุ่นอีกครั้งนะครับคันนี้จะเป็นตอนเดียวหรือหัวเดี่ยวก็ได้ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับว่าเรียกแบบไหนนะครับไม่ผิดนะไม่ถูกไม่ผิดนะครับผมบางท่านเรียกว่าตอนเดียวบางท่านเรียกว่าหัวเดี่ยวนะครับผมก็คือเป็น Revo นะครับผม B Cab นะครับผมตัวนี้ รหัสก็คือ 4x4 นะครับผมตัวนี้นะครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.8 นะครับมี2เกียร์ให้เลือกนะครับผมเกียร์อาจจะมีทั้งเกียร์ธรรมดานะครับผมราคาเขาอยู่เริ่มต้นนะครับ 749,000 บาทนะครับแล้วก็ในส่วนของ เกียร์ออโต้นะครับผมราคาอยู่ที่ 801,000 บาทนะครับผมสำหรับ ในรุ่นนี้นะครับผมเราไปดูกันดีกว่าว่าเราตกแต่งอะไรกันบ้างเริ่มจากคันนี้คันที่ไม่มีคอกนะครับผมคันนี้นะครับผม เริ่มต้นเลยมาพร้อมกับชุดแต่ง GR Sport นะครับผมตัวนี้น่าจะมีการปรับไหนนะครับผมเป็นหน้า GR แบบนี้นะเนี่ยครับผมคือหน้าสไตล์ GR นะครับผมก็คือ ในส่วนของพาไปดูนะครับใกล้ๆนะครับผมจะมีการแปลงหน้าใหม่หมดเลยนะครับผมคันนี้เล่นเป็นดำเงานะครับผมแล้วก็ใช้ร่างดำเงาตัวหนังสือมีการทำใหม่นะครับเป็นตัวหนังสือสีเงินนะครับผมคันนี้เลือกเป็นสีเงินนะครับผมนี่แล้วก็มาพร้อมแผ่นเพจ GR แบบนี้สวยๆนะ ตรงนี้นะครับผม สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ ในส่วนของแผ่นกันกระแทกครับคันนี้มีการติดตั้งด้วยนะครับเป็นแผ่นกันกระแทกสีเงินเพื่อให้เข้ากับตัวอักษรมันสีเงินไงเพราะว่าตัวอักษรสีเงินเนี่ย ก็ควรเลือกแผ่นกระแทกเป็นสีเงินนะครับผมจะได้ balance กันถ้าเกิดลูกค้าอยากใส่แผ่นกระแทกสีแดงปลาวาฬก็อยากจะแนะนำนะว่าควรให้เป็น ตัวอักษรสีแดงด้วยนะครับผมขยับมาด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับผมทำอะไรบ้างคือหนึ่งและแปลงหน้า2ไฟครับผม ไฟเนี่ยครับสังเกตนะครับผมว่ามันจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับผมไฟหน้านะครับผมจะเป็นแบบนี้วานเขาจะพามาดูนี่มีจอดเปรียบเทียบพอดี ไฟหน้าของตอนเดียวจะเป็นแบบนี้ครับผมแบบนี้เลย จะเป็นฮาโลเจนอยู่นะครับผมแล้วตัวแก้มอ่ะมันจะแคบๆแบบนี้เนี่ยตัวแก้มจะแคบๆแบบนี้ครับผมคันนี้ก็มีการอัปเกรดในส่วนของไฟหน้าใหม่นะครับผมไฟหน้าอัปเกรดเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบไหนแบบตัวยกสูงเลยซึ่งตัวนี้ต้องบอกก่อนนะของผมเป็นของแท้นะครับเป็นงานแท้เบิกศูนย์นะครับดูได้เลย นี่นะครับผมดูชัดไหมเนี่ย เนี่ยเป็นงานแท้เบิกศูนย์นะครับผมไฟหน้าสวยๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับทำไฟตัดหมอกด้วยนี่แบบนี้เลยสวยๆนะครับผมแบบนี้เลยและสังเกตไหมฮะที่ผมพาไปดูแก้มมาแกะ นี่แก้มนะครับผมตัวนี้แก้มมันจะใหญ่กว่าปกติก็คือเราต้องมีการเปลี่ยนแก้มเป็นแก้มตัวไหนตัว Prerunner นั่นเองครับเราต้องแปลงเอาส่วนของแก้มตัว Prerunner ตัวยกสูงมาใส่ใหม่ เพื่อให้มันเข้ากับเบ้าไฟนะครับผมเพื่อให้มันแปลงต่อได้นะครับเป็น step ของ GR นะครับแบบนี้ นะครับผม ไฟหน้าทำแล้วไฟตัดหมอกครับผมนี่แบบนี้เลยสวยๆนะครับเดิมทีไม่มีไฟตัดหมอกนะตัวนี้เราก็ใส่ให้ด้วยนะครับมาพร้อมกับเบ้าไฟตัดหมอกนะผมเบ้าไฟตัดหมอกของ GR จะเป็นแบบนี้นะสวยๆแบบนี้เลย นะครับผมแหลมๆนะครับ เซตแปลงหน้าแปลงไฟแล้วนะครับผมแล้วก็มาในส่วนของคิ้วล้อ จะเป็น GR ไม่ได้ครับผมถ้าไม่ใส่ติดตั้งคิ้วล้อนะครับผม คิ้วล้อตัวนี้นะครับผมงานตัวนี้เลือกเป็นสีดำเงานะครับปกติแล้วถ้าแถมในเซตนะครับปกติเราจะเป็นสีในส่วนของดำด้านนะครับแต่คันนี้เราเลือกเป็นสีดำเงานะครับผม เพื่อความแตกต่างแล้วกันอยู่ที่ลูกค้าชอบแบบไหนแต่ถ้าเป็นสีดำเงาอาจต้องมีการอัปเกรดเพิ่มเงินนิดนึงนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับแจ้งกันตรงๆนะครับว่า ถ้าอยากได้เป็นสีดำเงาต้องมีการเพิ่มนิดนึงนะครับก็จะสวยๆอ่ะขออนุญาตพาดูไกลๆหน่อยนี่ นะครับนี่ไงไกลๆก็จะประมาณนี้นะมุมกว้างสวยๆนะครับโอเค ต่อมาคันนี้นะครับผมมีการอัปเกรดนะครับเป็นส่วนของยางนะครับผมจากเดิมเนี่ยถ้าเป็นเซตมาตรฐานเนี่ยของผมจะแถมเป็นในส่วนของ ยางของไคจูล้อ18แต่คันนี้นะครับความพิเศษของคันนี้เป็นล้อ16นะครับผมเป็นยางเบียร์พุดิตด้วยเนี่ย ลายเขาจะสวยนะ ถ้าใครใส่ล้อ16แล้วมีงบ ประมาณว่าขยับไปแบบนี้ก็โอเคนะครับผมแต่อันนี้ก็แล้วแต่อยู่ที่งบของท่านนะครับเนี่ยพาไปดู รายละเอียดนะครับตัวนี้ก็มาในขนาดของ ตัวสเปคยางนะครับจะเป็น265นะครับผมทับ75 R16 นะครับผมตัวนี้ นะครับผมสวยๆเลย ไปขยับไปต่อแล้วนะ ตัวนี้นะครับผมหูกระจกนะครับทำเป็นดำเงาใหม่นะครับผมมาพร้อมกับตัวไฮลักซ์แบบนี้ ตัวหนังสือคันนี้เล่นดำเงาทั้งคันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของบันไดข้างนะครับเพราะว่าเดิมทีนะครับถ้าเป็นล้อถ้าเป็นตัวตอนเดียวนะครับผมหรือหัวเดียวเนี่ยมันจะไม่มีบันไดมาให้เลยนะครับคันนี้ก็มีการในส่วนของอัปเกรดของบันไดใหม่ หน้าตาก็จะแบบนี้พอใส่แล้ว สวยๆนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตนะจริงๆบันไดเหล็กอ่ะมันมีหลายตัวหลายรุ่นให้เลือก แต่ตัวนี้คือตัวที่ลูกค้าติดเยอะที่สุดยอมรับว่าราคาสูงที่สุดแต่มันจบ ผมก็ว่ามันจบแล้วก็สวย ก็แนะนำเป็นตัวนี้นะครับผม แบบนี้นะครับผม ไปดูภายในกันดีกว่าคันนี้ภายในก็พิเศษนะครับ ลืมบอกนะลืมดูด้วยตัวนี้ มือเปิดก็ทำเป็นดำเงานะครับคือตัวหนังสือดำเงามือเปิดดำเงานะครับไปด้านใน ว้าวนะครับผมด้านในเป็นแบบนี้คันนี้มีการทำเบาะหนังแล้วด้วยนะครับผม คันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาต้องบอกก่อนว่าคันนี้มีเกียร์ธรรมดานะครับผมเดิมทีเกียร์ธรรมดาเบาะจะเป็นแบบไหนเบาะมันจะติดกันนะเบาะมันจะติดกันแบบนี้ เนี่ยตัวเบาะมันจะติดกันมันจะไม่มีตรงนี้นะ คือคันนี้ เจ้านายปลาวาฬก็คือออกแบบใหม่เลยก็คือว่า ทำเบาะเป็นแยกด้วยทำเบาะแยกมีพนักแขนแบบนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนตัวเบาะมีการ ลวดลายนะครับผมปักในส่วนของหัวหมอนเกียร์สปอร์ตให้แบบนี้นะครับผม นี่ครับผมอันนี้ก็คือคันที่แต่งโชว์แต่ว่ามีขายจริงนะครับแล้วก็มีลูกค้าเริ่มทำไปแล้วด้วย ถ้าสนใจแบบนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าไม่อยากเปลืองงบถ้ารู้สึกว่าไม่จำเป็นก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเกียร์ทำอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยเกียร์ออโต้เขาจะแยกมาให้อยู่แล้วเกียร์ออโต้เนี่ยคือจะได้เป็นเบาะแยกอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าเป็นเบาะผ้าแต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะเป็นเบาะหนังแบบติดกันนะครับ ต่อมาเลย ดูสิโอ้โหเกียร์มีลูกเล่นใหม่นี่ ทำคอนโซลแยกไม่พอนะทำปุ่ม Eco Power ด้วยตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ เล่นมาหัวเกียร์ตรงนี้ครับผมเป็นแบบ GR Sport โอ้โหสวย นะครับผมคันนี้ทำค่อนข้างลงตัวด้านในนะครับผม พวงมาลัยมีการอัปเกรดใหม่เป็นพวงมาลัยแบบ GR Sport นะครับมาพร้อมกับตัว U ด้วยแบบนี้เลย ตัว UGR นะครับผมแล้วก็พวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัย GR แบบนี้สวยๆนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้คันนี้เรือนไมล์เดิมนะครับยังไม่มีการตกแต่งเรือนไมล์นะ ลองดูนะครับผม ขออนุญาตด้านในนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ด้านท้ายก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็เป็นซุ้มล้อดำเงาเหมือนกันยาง BF เหมือนกันนะครับผม นะผมต่อมาเลยนะครับผมเป็นคันนี้ต่อมา ในส่วนของกันชนท้ายคันนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับคือตัวนี้จะเป็นตัวที่เรานิยมติดกันอยู่แล้ว ก็คือกันชนท้ายเหล็กพร้อมไฟถอยเป็นรุ่นนี้ทรงนี้เลยตอนเดียวจะติดกันประมาณนี้นะครับผม จะแบบนี้เลยนะครับใช้งานได้จริงนะแข็งแรงด้วยฟังเสียงดู คอยดู เนี่ยใช้งานได้จริงนะครับ แบบนี้นะครับผมก็จะ เอาไปแบบเข้าไร่เข้าสวนหรือใช้งานได้จริงตัวหนังสือนะครับผมมีการเล่นดำเงาแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมเรามาพร้อมกล้องนะครับตัวนี้เป็นกล้อง ถอยออกจอเดิมนะครับผมตัวนี้ติดตั้งให้ได้นะครับผมและส่วนใหญ่ลูกค้าก็ติดตั้งด้วย <laughs> เพราะว่ามันได้ใช้งานง่ายเนาะทุกวันนี้เนาะการขับรถมันก็อะไรที่มันอำนวยความสะดวกได้ก็แนะนำครับผม นี่ครับผมก็ สำหรับคันที่1ครับคันแรกก็ประมาณนี้นะ เป็นแต่ง GR Sport นะครับสรุปคันนี้ครับก็จะเป็นแต่ง GR Sport นะครับอุ้ยยัง ไป โอ้ยลืมประมาณลืมนี่เลยนะครับผม คันนี้มีทีเด็ดนี่มีในส่วนของกระจกมองเขาเรียกว่ามองจุดอับไหมมองมุมเนาะ ก็จะแบบเนี้ยติดตั้งได้นะตัวนี้ผมก็ติดตั้งได้นะครับผม เนี่ยครับผมก็คือใครชอบแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีพิเศษหน่อยก็คือแผ่นกันแมลง ตัวนี้แล้วแต่ชอบนะครับผมก็จบการเลยในส่วนของคันนี้ก่อนคันนี้ก็คือสรุปง่ายๆนะครับคันนี้จะเป็นตอนเดียวนะครับผม แต่ง GR Sport นะครับผมแล้วก็เล่นเป็นดำเงานะครับผมใช้หน้าดำเงานะครับผมซุ้มล้อดำเงานะครับผมคันนี้ไม่ได้ติดตั้งคอกนะครับผมภายในก็ทำประมาณหนึ่งนะครับเป็น116ยางเบียบนะ ไปคันที่2แล้ว มาเลยคันที่2โอ้โหคันนี้ ออปชั่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับคนละแบบนิดนึงมี detail ต่างกันนิดนึงนะครับคันนี้นะครับผม พื้นฐานเดียวกันนะครับผมราคาบอกไปแล้วนะครับผมไปย้อนฟังได้นะครับผม แปลงหน้า GR Sport นะครับผมเหมือนคันที่แล้วเลยนะครับผมแต่รายละเอียดเพิ่มเติมของคันนี้ก็คือในส่วนของ นี่ฮุกนะครับเราจะมีฮุกแดงให้นะครับคันนี้ติดตั้งฮุกแดงด้วยนะครับเอาไว้ลากจูงเนี่ยสองคันเนี้ย สวยๆเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผมเป็นฮุกแดง สวยๆนะครับผมต่อมา นี่แหละ คันนี้เลือกสีคิ้วล้อเป็นดำด้านครับนี่ครับ เดิมทีเราจะติดกันแบบนี้อันนี้คือปกตินะครับผมไม่ได้แบบมีความพิเศษก็จะติดให้แบบนี้จะเป็นดำด้านแบบนี้แหละนี่ครับผม มันก็ให้ความ เรียกว่าบางทีแบบ matte เนาะบางคนเขาชอบนะครับผมแล้วแต่ชอบนะครับเรื่องนี้แล้วแต่การแต่งรถนะครับมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะ คันนี้เป็นดำด้านนะครับและ ล้อนะครับเป็นล้อ16นะครับล้อ16นิ้ว คันนี้มาพร้อมกับยางลาด้านะครับสเปคยางตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ 265/75 R16 นะครับผม ในความรู้สึกผมนะเหมือนจะ ดูดอกมันจะหนาๆกว่า BF เมื่อกี้นิดนึงแต่ถ้าเอาผมเอาตรงๆถ้าคุณภาพผมว่า BF คุณภาพ ดีกว่านะครับ นี่ก็จะแบบนี้นะครับผมต่อมานั่นต่อมาเลย ด้านข้างนะครับผมกระจกดำเงาตัวหนังสือดำเงาตัวนี้เหมือนกันนะครับผมแต่ เห็นไหมเห็นอะไรไหมครับ ถ้าใครเป็นวัยรุ่นเก่าๆยุคเก่าๆหน่อยแต่คิดถึงอะไรรู้ไหม Toyota LN 106นี่เลยนะครับผม Inspiration ของสติ๊กเกอร์ตัวเนี้ยมาแบบนั้นนะครับผมให้ความรู้สึกว่ากลิ่นอายแบบเอ้ยเนี่ยครับผมใครเล่นรถ Toyota ยุคเก่าๆนะครับออฟรถเก่าๆ จะคิดถึงเจ้าลายนี้เลยเนี่ย สวยนะครับผมแล้วบอกเลยว่าลูกค้าชอบด้วยส่วนใหญ่ขอติดเพิ่มกันหมดนะครับลายนี้สวยๆเลยนะครับผม บันไดข้างเหล็กก็ไม่ต้องพูดแล้วเนาะเพราะว่าเหมือนกันไปดูภายในดีกว่านะครับผม ในส่วนของคันนี้นะครับภายในจะเป็นเกียร์ออโต้ซึ่งเกียร์ออโต้เนี่ยเราจะไม่ต้องทำในส่วนของเบาะแยกนะครับเบาะเขาจะแยกมาอยู่แล้วนะครับผมเราทำแค่ในส่วนของเบาะหนังก็เพียงพอนะครับผม คันนี้ก็นี่ครับยังเป็นเบาะหนังยังคลุมผ้าอยู่เลยนะครับผมตัวนี้ก็ทำเป็นเบาะหนังนะครับผมสวยๆนะครับผม ตัวนี้ เดิมๆนะครับผมอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแต่ความพิเศษอยู่ที่นี่ โอ้โห นี่เลยนะครับผมตัวนี้เป็นพวงมาลัยนะครับผม L250 นะครับผมสวยๆตัวนี้มาใหม่นะครับผม ก็แล้วแต่ชอบปกติมันจะมี L 300ด้วยนะครับ LC 300แต่นี้เป็น LC 250นะครับ ถ้าใครชอบแบบนี้นะครับดูสปอร์ตขึ้นดูทะมัดทะแมงขึ้นดูเท่ขึ้นก็ จัดเลยครับผมตามงบแล้วก็สำคัญก็คือไมล์นะครับตัวนี้เป็นเรือนไมล์แบบ GR เลยนะครับผมนี่นะครับสวย สปอร์ตโหบอกเลยว่าขับตอนเดียว ไม่เฟี้ยวได้ไงนะครับผมใครบอกโอ้ขับตอนเดียวรถใช้งานนี่ครับต้องมาดูคันนี้ก่อน รถใช้งานใช่มันใช้งานได้ครับแต่มันเป็นรถที่ โคตรหล่อเลยสำหรับคนที่ใช้งานนะ ต่อมาก็เป็นส่วนของด้านท้ายนะครับคันนี้มีการเนี่ยแหละ คันนี้ใช้งานได้ด้วยจริงนะเพราะว่ามีการติดในส่วนของคอกนะครับเป็นคอก ของ Outlander เลยนะครับตัวนี้ ใช้งานได้เลยนะครับ ขนของได้ประมาณนึงเลยสวยๆเท่ๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะ นี่ครับผมมาพร้อมกับตัวอักษร ดำเงานะครับผมตัวอักษรดำเงาแบบนี้ นะครับ ส่วนใหญ่นะครับสเปคของผมก็จบที่อักษรดำเงาทั้งหมดนะครับผมแต่ก็มีทำลูกค้าที่ชอบตัวอักษรโครเมียมอยู่แล้วก็มีนะครับต่อมาเลยกันชนท้ายเหล็กแต่คันนี้มีการติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของ โหเมกาแบบนี้เลย นี่โหเมกาด้วยนะครับผมตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับผมหนึ่งทั้งหัวเมกานะครับแล้วจะมีส่วนเนี้ย ปกติมันจะมีนี่ตรงนี้มันจะเป็นหัวบอล เราสามารถติดตั้งในส่วนของหัวบอลเพิ่มได้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยาก ติดตั้งหัวบอลเพิ่มเติมนะครับ เป็นบอลแดงนะครับ ตัวนี้ก็สวยเลยนะครับผมแล้วแต่ชอบแล้วแต่เอาไปใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ด้านท้ายก็เหมือนกันมีกล้องถอยออกจอเดิมเหมือนกันนะครับ เป็นสเปคฮิโรติกนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่เลยสวยไหมสวยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันครับ ขออนุญาตสรุปท้ายคลิปนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับในส่วนของ Revo นะครับผมตอนเดียวแต่งคูณ4คูณ4แบบนี้นะครับผมก็ราคาเริ่มต้นนะครับผม 749,000 บาทนะครับส่วนชุดแต่งเนี่ยต้องมาบอกตรงๆนะครับผมว่าอาจจะราคาดูสูงหน่อยนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมว่าของผมเนี่ยใช้ไฟหน้าแท้ไฟท้ายแท้นะครับผมของเราตัวนี้นะครับให้ความสำคัญในส่วนของระบบไฟนะครับมันก็สำคัญนะเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านนะครับไปแต่งข้างนอกมาแล้วเจอมาแล้วครับผมโทรมาบอกผมแล้วคุณวานครับคุณวานใช้ไฟหน้าไฟท้ายแท้ไหมครับใช่ครับโอ้ยผมไปเจอของแบบของเทียบมาทั้งลำเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเสียใจทีหลังนะครับผมแล้วก็เราไปตามแก้งานนะครับผมตัวนี้ของเราก็ในส่วนของไฟหน้าไฟท้ายนะครับบอกเลยว่าของแท้เลยเบอร์สูตรนะครับราคาสูงหน่อยนะครับของแต่งอาจจะสูงในบางตัวแต่ว่ามันเป็นราคาสูงที่สมเหตุสมผลนะครับก็ สำหรับลูกค้าที่เนาะรถ1คันนะครับก็อยากใช้ยาวๆใช้นานๆนะครับใครที่สนใจนะครับแบบนี้หรือกำลังมีหาแนวทางหาแนวอะไรอยู่เนี่ยก็ทักมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์แล้วก็ช่องทางติดต่อไว้ให้นะครับมาขอรูปผมก่อนได้ขอคำแนะนำก่อนได้ยินดีคำแนะนำก่อนได้นะครับเข้าใจอยู่ครับว่ารถ1คันมันใช้เวลาในการตัดสินใจนะครับต้นทางปลาวาฬเองก็พร้อมนะครับให้ ความสำคัญในเรื่องนี้แล้วก็พร้อมให้คำแนะนำของลูกค้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ปลาวาฬก็ขออนุญาตไปก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะหารถสวยๆแต่งเท่ๆมารีวิวให้ทุกท่านดูอีกครั้งนะครับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนครับ